สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผมเสียงอาจจะเปลี่ยนนิดนึงนะครับผมเจ็บคอนะครับผมคุณลุงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณลุงแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมสมเกียรติคงสุขครับเอาพิกัดฟาร์มก็อยู่ที่บ้านมังกอกน้อยคอคูครับ มาจาก เกี่ยวหญ้าครับก็ไปหาตามคลองตามป่าที่เขาไม่ค่อย จะ สนใจมันก็เลยเห็นหญ้าสวยๆก็เกี่ยวมาก็ไม่ขยันยังไงก็เรา ไม่มีอะไรจะให้มันกินนะครับเพราะ
อืม
ไอ้แปลงหญ้าเราก็ไม่มี
ครับ
แล้วอย่างหนึ่งถ้าเราเลี้ยงมันแบบ ไม่เอาใจใส่หรือไม่ให้มันกินอิ่ม
อืม
มันก็ไม่มีคุณภาพ
ครับ
แบบวัวไม่มีคุณภาพ
อืม
แล้วเราคนเลี้ยงก็ไม่มีก็ไม่สบายหูสบายตามันก็ว่า
ครับผม
เพราะว่าถ้าใจเราไม่รักเราไม่ต้องเลี้ยงมัน
ครับผมเชื่อ
ให้มันเป็นเวรกรรม
อืม
ต่อกันอิ่มตลอดเห็นเรามันก็เรียก
อืม ครับ
เห็นเรามันก็เหมือนกับเห็นพ่อเห็นแม่มันก็เรียกเรา
อืม
ขนาดกลางคืนมันได้ยินเสียงอะไรก็ผมจะต้องมาดูกลัวมันโดนหมาหรือโดนอะไรกัดมัน
ครับ
ต้องรักมันจะเลี้ยงมันจะเอาผลประโยชน์จากมันก็จริงนะแต่ว่าเราก็ต้องรักมันด้วย
อืม ครับผม
ถ้าจะเอาอย่างเดียวเอาจากมันอย่างเดียวนะ
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้ครับผมเขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ
ครับไม่ได้ ครับเขาก็เหมือนเรานี่แหละ
อืม
ถ้าเขาให้เรากินอดอดอยากอยากเราก็คงจะผอมเหมือนกับ คนทั่วไปนั่นแต่แค่กินอิ่มอยู่ได้นอนหลับมันก็สบายเนาะ
คุณลุงครับตามที่คุยกันรอบที่แล้วว่าจะมาอัปเดตลูกวัวในฟาร์มของคุณลุงเป็นลูกของเจ้าอัสซูรี่ใช่ไหม
ครับ อาซูรี่
วันนี้จะมาอัปเดตว่าเขาเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็อัตราการโตคือต่อวันประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงครับถามก่อนเลยก่อนจะไปดูวัวครับพอใจไหมกับตัวนี้
โอ้พอใจมากเลยมันโต
อืม
เร็ว
มันโตเร็ว
ครับโตเร็วคือสูงความสูงความยาวของมัน
อืม
เร็วผิดปกติ
ครับ
กว่าลูกวัวที่ผมเลี้ยงมาแต่ก่อนมันจะมีลูกวัวมาก็โตก็จริงนะแต่มันช้าหน่อย
ครับ ครับผม
ประมาณ 6-7 เดือนมันก็เท่ากับวัว2 เดือนปกติเนี่ย 5-6 เดือนก็เท่ากับวัว2 เดือนเนี่ย2 เดือนนี่ก็โตมากแล้วนะ
ครับ
อันเนี้ย
สำหรับในวันนี้คือเขาอายุกี่วันแล้วครับ
58 วัน
ลุงพาไปดูหน่อยครับ ตั้งชื่อว่าอะไรครับคุณลุง
ชื่อเด็กหญิงแตงโมครับ
เด็กหญิงแตงโม
ครับ
เดี๋ยวให้ดูแม่ก่อนนะครับก่อนที่จะไปชมลูกนะครับขอให้เครดิตคุณลุงเลยว่าเลี้ยงวัวดีมากครับสมบูรณ์มากๆครับผมถ้าไม่ใส่ใจจริงๆคือเลี้ยงแบบนี้ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ ดูครับแม่วัวคือไม่ซูบเลยนะ เลี้ยงลูกมาเกือบ2 เดือนแล้วคือต้องให้เครดิตคนเลี้ยงพอเลี้ยงวัวดีแล้วครับก็จะมีน้ำนมเนาะคุณลุงเนาะ
ครับ
ครับผม
น้ำนมมันก็ดี
น้ำนมก็ดีเหมือนวัวท้องเลยนะ ลุงแกไม่ได้ให้หัวหารอะไรครับ
นี่มันเป็นสัตว์อีกนะเนี่ยลูกยังไม่2 เดือนแล้วเป็นรอบติดรอบสัตว์แล้วเนี่ย
งั้นผมถามแบบนี้ จะใส่ตัวไหนอีก
ก็จะใส่ตัวนี้ครับ
นี่
ข้างตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
พี่นิดครับแกชอบมากเลยแกจะใส่อสูรีอีกรอบหนึ่งนะครับ
จะใส่อีกตัวหนึ่ง
ครับ
เผื่อบางทีตอนแรกมันให้ลูกสาวมาใช่ไหม
อยากได้ลูกชายใช่ไหม
ก็ อยากได้ลูกชายคืออยากได้เป็นคู่
อืม อืม
เอาไว้ถึงเราจะ ไม่ได้ขายมันเราก็ไว้ดูมันคือดูในความสวยงามในความใหญ่โตของมันก็วัดความสูง
อืม วัดความสูง
ความยาวแล้วก็ความ
ความยาว
รอบอก
เช็คการเจริญเติบโตตลอดเลยตั้งแต่แรกเกิดนะครับผมจนถึงตอนนี้นะครับอัตราการโตผมจะขึ้นให้นะครับข้อมูลที่พี่นิดแกส่งมาให้ผมนะครับคือวัวตัวนี้นะครับผมโตได้เฉลี่ยนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ 1.3 ต่อกิโลนะครับต่อวันนะครับถือว่าโตมากเลยนะครับ ป้าคุณลุงพาไปดูนะครับ นี่ครับ เลี้ยงวัวสมบูรณ์ครับ นี่ดูท้ายนะดูท้ายแม่ก่อน
อายุมากแล้วนั่นนี่
อายุมากแล้ว
ครับ
เอาละครับมาแล้วครับนี่58 วันวันนี้นะครับวัวเกือบ2 เดือนดูเอาแล้วกันอยากชมพันธุกรรมของเขา เจ้าอสูรีนะครับดูท้ายนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณลุงท้ายเขาเป็นไง
สวยครับ
สวยเลย
โตเหมือนกับวัวตัวผู้อ่ะคล้ายๆวัวตัวผู้
เหมือนกับวัวตัวผู้เลย ครับโอ้โหเอาจริงๆคือลำตัวเขายาวมากเลยนะถ้ามาดูตัวจริงครับ
ครับ ต้องมาดูตัวจริงถึงจะรู้ว่ามันสวยขนาดไหน
ครับผม
มันสวยนะนี่ไม่ใช่มามันไม่สวยเพราะเลี้ยงวัวมาก็10 ปีแล้วนะแต่ไม่เคยเห็นวัวตัวไหนมันจะสวยเหมือนตัวนี้
เห็นคุณลุงว่าสูงเท่าไหร่แล้วนะ
สูง1 เมตร
สูง1 เมตรแล้ว
ครับ
ดูหลังเอาแล้วกันนะครับ
ขณะนี้แม่มันแค่ เมตร 30 กว่าๆเองแม่มันก็ให้ลูกแสดงว่ามันได้ของเชื้อพ่อมันมากเหมือนกันเพราะตัวนี้มันจะให้ลูกสวยทุกตัวนะ
ครับผม ครับ ครับ
ลูกของเขาจะสวยทุกตัว
ครับผม พอใจไหมคุณลุง
พอใจครับ
นี่เห็นไหม คือเอาจริงๆครับผมเกษตรกรนะครับเลี้ยงวัวควรวางแผนในการขายด้วย
ครับ
เลี้ยงวัวต้องขายเป็นนะครับอย่างคุณลุงแบบนี้คุณลุงก็คือมีการตรวจสอบว่าเขาโตวันละเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ
ครับ
เราก็สามารถคำนวณได้ว่า6 เดือนเขาจะโตได้เท่าไหร่
ว่า ครับ
ใช่ไหมคุณลุง
ครับครับ
คือคุณลุงจะมีการวัดมีการตรวจเช็คอยู่แล้วว่าเขาโตวันละเท่าไหร่อะไรยังไงเดือนหนึ่งเขาได้น้ำหนักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถคำนวณอนาคตเขาได้เลยว่า6 เดือนเขาจะโตได้เท่าไหร่
ครับ
ครับผม
ก็ถ้าผมมีเงินผมก็ไม่ได้จะเลี้ยงเพื่อขายเท่าไหร่หรอก
ครับผม
เลี้ยงเพื่อไว้ดูหรือไว้ ชมแค่นั้นแหละ
แค่ไว้ชม
ครับ คือไว้ให้เขามีลูกมีพันธุ์ต่อสืบต่อไป
ครับ เขาอาจจะตื่นผมนะครับต้องขออภัย
แต่ ครับแต่ว่า คนเรามันก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่
เห็นคุณลุงบอกว่าตัวนี้คุณลุงเคยจะขายเขาหลายครั้งแล้วใช่ไหมเพราะว่าอะไรครับคุณลุง
ครับ เพราะว่ามันร้อง
มันร้อง
มันเป็นแบบวัวมันเห็นเจ้าของไม่ได้มันร้องตลอดแล้วเวลามันหิวมันก็ร้อง
<laughs> ครับผม
เวลามันเป็นสัตว์มันก็ร้อง ก็
อันนี้คือสาเหตุเลย
ครับก็ขายมันไม่ได้สักที
ทำไมถึงขายเขาไม่ได้เลย
ก็มันให้ลูกสวยนะครับ
นี่ไง
แบบลูกมาแต่ แต่ละตัวของมันนะ
ครับ
ก็ดูเหมือนกับพี่ไอตัวไอเฉิมนั่นนะ
อยู่ฝั่งนู้นไอเชิม
ครับพี่เขาไอเฉิมคลอดมาปีหนึ่งก็ขายได้20,000 กว่าแล้ว เนี่ยช่วงนั้นผมไม่มีเงินด้วย
ครับ
ก็ขายได้20,000 กว่าแล้วนั่นว่าไอเฉิม เสร็จก็ แตงโม
น้องแตงโม
ครับน้องแตงโมเนี่ย
อยู่ข้างนอก
ก็ดูเขาให้ลูกสวยทั้งนั้นน่ะ
ครับ ไปคุณลุงพาไปดูข้างนอกกันน้องแตงโมนะครับอายุ58วันวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างนอกกัน
กำลังกินหญ้าอยู่สบายเลยเนี่ย
เห็นคุณลุงว่ากินหญ้าเก่งมากเลย
กินหญ้าเก่งมากเนี่ยดู
เหมือนวัวโตเลยใช่ไหม
การกินครับดู
ดู
<laughs> ดูให้เห็นเลยนี่
<laughs> ครับ
กิน
เห็นไหมแต่ผมชอบมัดกล้ามท้ายเขานะ น้องคุณลุงท้ายเขาเป็นไง
แต่วัวมันกล้าม
เนาะ
มันไม่เหมือนวัวตัวเมียถ้าวัวตัวเมียมันจะกลมๆใช่ไหมอันนี้มันจะออกหน้าออกหลัง
ครับ <laughs> ล่ำมากเลย
ครับ
มันเป็นเล่เหมือนเล่ยกสูงอะ
ครับ
ถ้าพูดตามความเป็นจริงเขาตัวสูงมากเลยนะ
ครับ
แล้วก็ยาว
ตัวสูงแล้วก็ยาว
เห็นคุณลุงว่าน่าจะใหญ่กว่าแม่เยอะเลย
ครับ
เห็นไหม
ก็เอาไว้พันธุกรรมมันเนาะ
ครับผม
เอาไว้ทำพันธุ์มัน ไม่ต้องไปซีเรียสมันหรอกไอ้เรื่องจะขายหรือไม่ขายอ่ะ
สำหรับ FC ที่ไม่รู้จักครับผมสายพันธุ์วัวเคียนีน่าครับคือวัวสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ครับ
ท่านใดที่สนใจน้ำเชื้อก็เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์พินิจไว้นะครับผมโทรไปสอบถามแกได้นะครับ พาไปดูใกล้ๆหน่อยคุณลุงครับ น้องแตงโมนะครับ อันนี้คือกินแต่นมแม่กับย่าเลยใช่ไหม
ครับกินนมแม่กับย่ายังไม่ได้ฉีดถ่ายพยาธิบำรุงเลย
เอ้าผมถามลุงแบบตรงๆแบบนี้สมมุตินะ ถ้าลุงเลี้ยงตั้งแต่แรกแล้วอัดหัวอาหารเขาด้วยเขาจะขนาดไหน
ก็โตกว่านี้อีก
<laughs> ใช่ไหมคุณลุง
ครับแต่นี่เราเลี้ยงแบบธรรมดาเลี้ยงแบบ ไอ้ไม่ได้ให้อะไรมันเลยคือมันกินแต่นมแม่มันกับหญ้าแค่นั้นเอง
ครับผม
แต่มันเป็นวัวที่กินเร็ว
ครับ
เดือนหนึ่งยังไม่ถึงเดือนอ่ะ20 วันหรือ10 วันนี้มันก็เริ่มกินหญ้าแล้ว
ครับโอ้โห
มันผิดกว่ากับวัวตัวอื่นตัวเล็กๆมันจะเล่นนะ
อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของคุณลุงนะครับผม
ครับครับครับ
จากที่คุณลุงแกเลี้ยงตัวนี้มานะครับกับตัวนะครับ
เพราะว่าถ้า
จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ใช่ไหม
ครับเพราะถ้าตัวอื่นมันเพราะถ้าพันธุ์อื่นมันจะไม่ว่าเล่หรือบราห์มันนะที่ผมเลี้ยงมานะ
ครับ
ประมาณ2 เดือนนี้มันจะไม่เตะหญ้าเลย
ครับผม
มันจะกินแต่นมแม่มันแล้วก็เล่น
ครับ
แต่ตัวนี้มันจะกินอย่างเดียวกินแล้วไม่เล่นด้วยนะ กินแล้วกินนมแม่มันแล้วก็มันก็เดินกินหญ้าตลอดตามทุ่งนา
ครับ เหมือนที่คุณลุงบอกนะครับว่าคุณลุงมีการวัดการเจริญเติบโตของเขาตลอดเนาะ
ครับ
ก็คือมันเป็นข้อดีของเกษตรกรนะเราสามารถคำนวณได้เลยว่าเขาโตวันละกี่กิโล
ครับครับ
พอเขาถึงอายุประมาณ 5-6 เดือนเราก็จะรู้แล้วว่าเขาจะทำน้ำหนักได้เท่าไหร่
ครับ
เราก็สามารถตั้งราคาได้ว่าเขาจะขายได้เท่าไหร่
ครับ
มันเป็นข้อดีนะ
ครับ
ในการวัดแบบนี้นะครับผม ลองเอาไปศึกษาดูแล้วก็ลองทำดูก็ได้ครับผม โอ้ ไม่ขายใช่ไหมคุณลุงตัวนี้
ก็ว่าไม่ขายอ่ะว่าจะไว้ทำพันธุ์นี่แหละ
<laughs> ครับผมต่อไปคือจะใส่เจ้าอาซูรี่อีกต่างหาก
เพราะ ครับ
อีกรอบหนึ่งนะครับ
ก็พรุ่งนี้ต้องจะเป็นสัตว์
ครับผม
เพราะว่ามันครบรอบพรุ่งนี้20 วัน ตอนมันคลอดได้เดือน เดือน15 วัน
ครับ
มันเป็นสัตว์ อันนี้มันได้2 เดือน
ครับผม
มันก็ต้องครบพรุ่งนี้เพราะแต่ก่อนวันที่16มันเป็นสัตว์รอบหนึ่ง
ครับ
อันนี้วันที่5มันก็ต้องเป็นสัตว์อีกรอบหนึ่ง เราก็ต้องใส่พรุ่งนี้บอกหมอไว้แล้ว
โอเคคุณลุงครับเอาเป็นว่านะครับ ถ้าตัวนี้6 เดือนผมขอมาดูใหม่ได้ไหม
ได้เลยครับ
โอเค
มาชมพัฒนาการของมันว่ามันจะเติบโตขนาดไหน
หวังว่าตัวนี้จะได้ลูกตัวผู้ตามใจหวัง
ครับ
<laughs> เพราะแกจะใส่จริงๆนะครับผมคือไม่ได้มามโนหรือว่ามาเตรียมกับคุณลุงแต่อย่างใดนะครับคือเป็นเรื่องจริง
ครับ เมื่อวานนี้หมอก็มาบอกว่าจะอัดให้2 โหลดเลยถ้ามัน
โอ้โห
จะอัดให้มัน2 โหลดเลยให้ได้ตัวผู้มาเพราะหมอเขาก็ผมก็
ครับ
อาศัยเขาตลอดตั้งแต่เลี้ยงวัวมา ก็อยู่กับหมอคนนี้ตลอด
แต่คุณลุงไม่มีแปลงหญ้าเลยใช่ไหม
ไม่มี
สุดยอดเห็นไหม
แล้วไม่มีที่ด้วยมีแค่นี้เอง
มีที่แค่นี้นะครับนี่ข้างหลังนี่ตรงนี้นี่
ครับ
ที่รวมๆกี่ไร่ครับคุณลุงตรงนี้ของเรา
1 ไร่ไร่เศษๆเนี่ย
1 ไร่ 1 ไร่เศษๆ
ครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยแต่เลี้ยงวัวกี่ตัว1 2 3 4 5
แต่ก่อนมันเยอะแต่ตอน
ครับ
เมียผมอยู่อ่ะ10 กว่าตัวนะ
โอ้
ไม่มีแปลงยาแล้ว10 กว่าตัวเป็นพวกแม่ตัวเนี้ยแม่พันธุ์แม่ของพวกตัวเนี้ย
ช่วยกันหาหญ้าใช่ไหม
ไม่ผมจะหาคนเดียวเมียผมจะให้ลำบาก
ครับ
มันมีกำลังใจไง
ครับ
มันมีแรงใจที่จะสู้แต่ช่วงหลังมาเมียเสียก็เลยหมดแรงใจเงินทองก็ใช้นี่ใช้จนหมดอ่ะ
ครับโอเคเดี๋ยวให้เทียบความสูงครับ
เกือบเท่าแม่แล้วนะ
เกือบเท่าแม่เลยเด้อนี่ไม่ได้มาอวยแต่อย่างใดครับผมพูดเรื่องจริงนี่เดี๋ยวให้ดู
ก็ดูเที่ยวเอาเอง
ครับ
แม่ก็อยู่ประมาณ130-140อ่ะ
นี่ ครับ นี่คือลุงเลี้ยงธรรมชาตินะถ้าอัดหัวหันเขาจะล่ำขนาดไหนจะปึ๊กขนาดไหนจะใหญ่ขนาดไหนลองคิดดูแล้วกัน ถ้าเลี้ยงแบบระบบฟาร์มด้วยอ่ะ
ถ้าเลี้ยงแบบระบบฟาร์ม
โน่เห็นไหมคุณลุงยังบอกเลยว่าถ้าเลี้ยงแบบระบบฟาร์มไปได้กว่านี้เยอะ
ไปเยอะ
ครับ เห็นไหมครับโอ้โห ฝากไว้ด้วยกันครับผมเจ้าอัศรีนะครับของพี่นิดนะครับ
นี่แถวบ้านเขาก็เริ่มใส่กันบ้างแล้วนี่
แถวบ้านเริ่มใส่กันแล้วบ่ลุง
ครับ
นี่
แถวบ้านเริ่มใส่ไป 3-4 เจ้าแล้วที่เห็นของผมออก YouTube เขา
คนมาดูเยอะไหม
ครับคนมาดู
นี่เห็นไหม
มาชมอยู่ว่ามันโตเร็ว
ครับ
แล้วก็เขาก็เริ่ม ใส่ไปแล้วแต่ว่าการเลี้ยงมันจะเหมือนกันหรือไม่แค่นั้นเอง
อยากให้คุณลุงฝากถึงคนที่รักในการเลี้ยงวัวหน่อยครับผม
ครับถ้าการเลี้ยงวัวถ้าคุณไม่เอาใจใส่หรือไม่รักการเลี้ยงวัวจริงๆก็ อย่าไปเลี้ยงมันนะครับ เพราะมันเป็นลำบาก
ครับ
ถ้าใจเราไม่รักก็พูดไปก็เหมือนว่าลำบากเพราะมันลำบากจริงๆนะครับแต่ถ้าใจเรารักเราจะมีความสุขนะครับ
ครับ เห็นไหม
เรามีความสุขเราก็จะเห็น วัวของเราสมบูรณ์
ครับ
อยากให้กินอิ่มนอนหลับอ้วนสมบูรณ์เราก็
ครับผม
มีความสุขแล้วครับ
โอเค
ไม่ต้องคิดว่ามันจะแพงหรือจะถูก เพราะว่ามันก็ไปตามกระแสของมันพวกเรื่องวัวเรื่องสัตว์เนี่ย
ครับ
ไปตามกระแสว่าจะแพงหรือจะถูกเราก็อย่าไปใส่ใจมัน
อืม ครับผม
สักวันหนึ่งมันก็คงจะแพงเองแหละวัว
เหมือนกับข้าวเปลือกเลยเนาะ
ครับเหมือนกับเปลือก
<laughs>
ปีไหนมันไม่มีมันก็แพง
ครับ
ปีไหนมันเยอะมันก็ถูก
อืมแค่นั้นเอง
ปีนี้ขายไปเดี๋ยวก็ห
อืม
มดคนเลี้ยงเดี๋ยวมันก็แพง
ครับ
เราก็ไว้ไปให้แต่วัวเราอ้วนเราก็พอใจแล้วแหละ
อ่ะผมถามคุณลุงนี่แถวนี้คนเลิกเลี้ยงวัวเยอะไหม
เลิกก็ไม่ค่อยเยอะนะแต่คือลดจำนวน
อืม แต่ลดจำนวนลง
ครับคือจาก5 ตัว 10 ตัวก็มาเหลือ2 ตัวหรือตัวหนึ่งที่มัน
อืม
ติดฝูงอยู่
ครับ
บางทีก็ เลี้ยงไปงั้นแหละ
อืม
คือเอาไปผูกตรงนั้นก็ไว้มัน แค่ตัวเดียวงี้นะ
อืม
คือหยุดเลี้ยงคือ ได้ยินว่าราคาวัวมันตก
ครับ
แล้วเลี้ยงไปมันไม่คุ้ม
ครับ
ครับถ้าเราคิดว่าเลี้ยงไปไม่คุ้มเราก็ไม่ต้องเลี้ยงมัน
อ่า
เพราะว่า สักวันหนึ่งมันก็คง ให้เราให้ค่าแก่เรา
ครับผม
การเลี้ยง
สักวันแหละมันต้องขึ้นคืนครับราคาวัว
ครับ ถึงมันจะปี2 ปี 3 ปีถ้าเรายังรักเรายังมีเงินใช้เราก็เลี้ยงมันไป
อืม
ไม่จำเป็นว่าจะต้อง 4-5 หมื่นอะไรเราก็ไม่ต้องคิดไป
อืม ครับผม
แค่นี้มันก็อยู่ได้กับเรื่องของมันไปคือพูดง่ายๆคือถ้ามันอยู่กับเราได้คือชะตามันก็ยังไม่ได้ขาด
ครับผม
มันก็อยู่กับเราไปเราก็
โอเค
เลี้ยงมันไปคือเราเคยมีเวรมีกรรมต่อกันเราก็เลี้ยงมันไป
<laughs> ครับผม
นะครับ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงสมเกียรติมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับผมคนที่รักในการเลี้ยงวัวนะครับผมขอบคุณครับ